อย่าคิดว่าฟันผุเป็นเรื่องเล็กๆที่ไม่สำคัญ เพราะมันอาจทำลายความสุขการกินของคุณได้ ฟันผุมีสาเหตุมาจากการรับประทานอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาล แบคทีเรียที่เกาะบนผิวฟัน ระยะเวลาที่เกิดกรดในช่องปาก การสูญเสียแร่ธาตุจากสภาวะกรดในช่องปาก และนี่คืออาการของคนที่เป็นโรคฟันผุ เสียวฟัน ปวดฟัน มีเศษอาหารติดบริเวณซอกฟันบ่อยขึ้น มีฟันแตกเป็นรู เป็นช่อง มีจุดสีดำที่ฟัน และถ้าปล่อยไว้ให้อาการลุกลามมากขึ้น ก็จะก่อให้เกิดความเจ็บปวด หรือฟันเป็นหนอง และต้องถอนฟันทิ้งในที่สุด ถ้าไม่อยากสูญเสียความสุขในการกิน เราขอแนะนำให้คุณดูแลช่องปาก ด้วยการลองใช้ยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพร ที่เขาพร้อมตอบโจทย์การแก้ปัญหาในช่องปาก ใช้แล้วเห็นผลจริง อ่อนโยน และปลอดภัยต่อสุขภาพเหงือกและฟัน